พูดดีพูดดีพูดดี
ไม่ทำไมล็อกแบบนี้ไม่ได้
เดี๋ยวคุณมาคุยหน้าร้านมาคุยหน้าร้านมาคุยหน้าร้าน
พูดดีดีพูดดี พูดดีพูดดี
ออกมา
เชิญหน้าร้านครับ
ไม่เอาไม่เอา
ออกมา
ไม่คุณ ลากผมในร้านเพชรถ่ายรูปไว้
ถ่ายรูปมึงถ่ายวิดีโอไว้ดิ
ตายเลยตายเลย
ถ่ายไว้เลย
เออถ่ายไว้
ใจเย็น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 
เห็นนะดึงอยู่นะ
ใจเย็นใจเย็นไม่เอาพูดกันดีๆพูดกันดี
เอาออกเข้าออกเข้ากลางมา
พูดดีพูดดี
เปียกมันบิดมือพี่นี่
อ่าใจเย็นใจเย็น
เออเตอร์เตอร์ถ่ายไว้ดิ
ไม่คุณไป
เอ้ยใจเย็นใจไม่เอา
คุณกับคุณเอ้าอะไร
ไม่เอาไม่เอา เอ้ยใจเย็นใจไม่เอา
ไม่คุณเดี๋ยวก่อนดิคุณจะทำอย่างนี้
ไม่ไม่ได้นะ
ปล่อยคุณปล่อยคุณปล่อยคุณปล่อยก่อน
ใจเย็นใจเย็น พี่ได้พี่ได้พี่ได้ใจเย็นเย็นพี่ได้พี่ได้
คุณปล่อยก่อน
เต้ยถ่ายนี่ไปเต้ยถ่ายไว้เลยถ่าย
ไม่หลบไม่จัง
ก็เป็น
ไว้เลยเอา
คุณไปก่อนครับคุณ
ผู้ต้องหาปล่อยไม่ได้
ผมฟ้องร้องนะคุณผมฟ้องร้องนะผมบอกก่อน
ไป เชิญเชิญ
คุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
เชิญครับเชิญ
ไม่ได้ขายยานะครับ
พี่มอยถ่ายรูปไว้เลยถ่ายรูปไว้
คุณจะทำอย่างนี้นะครับ
เชิญ เชิญ
ใจเย็นใจเย็นพี่มาตรวจ
ไม่
ทำร้ายร่างกายนะอย่างนี้
ต่อ
เรียกมันเล่าออกจากร้านเลย
ใครทำร้ายใครใครทำร้ายใคร
ไม่ไม่เอาไม่ใจเย็นน้องใจเย็นบ้างไม่ไม่
นี่คุณทำร้ายร่างกายอยู่ตอนนี้คุณเข้ามาในร้านเขา
คุณนี่คุณไปก่อนคุณ
คุณมาคุยกันหน้าร้านคุณมาคุยกันหน้าร้าน
คุณไปคน
ใจเย็นใจเย็นไม่เอา
คุยทำไมอ่ะ
นาย
น้องใจเย็นเย็นไม่ได้เหรอ
คุยกันหน้าร้านครับคุณจะทำอย่างนี้
เข็มขัดกูหลุดเลยนี่
อ่ะใจเย็นดิ
คุณไปก่อนครับคุณ
ไอ้เตอร์ถ่ายไว้ดิ
คุณต่อสู้กับคืนผมนะผมเป็นตำรวจนะ
คุณต้องปล่อยคุณ
ไม่ใช่เลยคุณจะอะไรอะไรหลักฐานคุณเอาแสดงเอาใส่บัตรมา
นี่ตำรวจโมนี่ตำรวจนี่
ผมใส่เกงก่อนเลย
เอาบัตรมาดูก่อนบัตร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 ไหนตำรวจ
เนี่ย ทำแล้ว
เออบัตรรู้มาเดี๋ยวปล่อยก่อน
คุณจะทำอย่างนี้
ใจเย็นเย็นไม่ได้
กูไม่ไปไหน
ไอ้เตอร์ถ่ายไว้ถ่ายไว้ทุกคนเลย
พี่บูมาช่วยหน่อยพี่บู
เอ๊ะ
เตอร์เอาเอาไอ้เอาทั่วกล้องถ่ายรูปมา
ตัวเองไม่เข้าใจนี่บอกนี่พี่มาตรวจสอบนี่
ไม่ไม่ไม่นี่ตัวตัวจริงแต่ว่าเกงกูไอ้เบี้ย
เฮ้ย
แม่งทำเกงกูหลุดดิ
ใจเย็นเย็นสิใจเย็นเย็น
เบี้ยถ่ายไว้เลย
ตัว
เออ
เบี้ยนี่มันเข้าข่ายแล้วนี่เข้าข่ายทำร้ายร่างกายแล้วนี่
อันนี้ทำร้ายร่างกายนะ ทำร้ายร่างกายนะ
นะครับ ขอดูบัตรหน่อยครับ
ไป
ใจเย็นเย็น
บัตรก็ไม่แสดงก่อนนะไม่ให้ดู
พี่ครับ ขอขอบัตรหน่อยครับ
ไม่ผม
บัตรก่อนนะ
ขอบัตรหน่อยครับ
หักนะ
นี่พี่ตำรวจนี่
ขอบัตรหน่อยครับขอขอนะครับ
เออตำรวจเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าคุณปล่อยผมก่อน
เออไปคุยกันหน้าร้านเลยอย่าทำร้ายร่างกายเลยคน
ก็ออกมากับผมดิ
แม่แล้วกูเนี่ยเกงกูหลุดอยู่นี่
เออเอาดึงเอาดึงเข้าไปเอาเอา
ขอบัตรหน่อยครับ
ไปไปไปก่อน
ขอบัตรหน่อย ขอบัตรหน่อยครับ
ไม่ไม่ออก
ผมขอบัตรหน่อยครับ
มาดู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 
ไม่คุณจะออกไปก่อน
ไปคุยกันหน้าร้านได้ไหม
ในร้านนี่แหละ
อืม
ไอ้
เฮ้ยใจเย็น
ฮะเบียด
ตัวเองดื้อจังเลยเว้ยคุยก่อนน้องอย่าดื้อจ้ะ
ไม่คุณอย่าคุณอย่าดึงอย่างนั้นเลยเขาว่าคุยดีๆคุณมาคุยหน้า
นี่เบียดมือ
แล้วทำไมไม่มาดีๆล่ะครับ
ร้าน คุณมาคุยหน้าร้านคุณอย่าดึงอย่างนั้นเลยคุณปล่อยเขาดิ
มีบัตรประชาชนไหมครับ
ไม่ไม่ไม่
นี่บัตรข้าราชการตำรวจนี่พี่ตำรวจนี่
เอาเป็นคุณทำอย่างนี้อ่ะ
ผมขอดูหน่อยครับ
ใช่นี่มันแค่ถ่ายรูปเลยถ่ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าตำรวจตำรวจ
ไม่ใช่
เฮ้ยต่อยเฮ้ยทำอะไรวะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาน้อง
ทำอะไร ไปไป
ใจเย็นเลย
ไป
อ้วนไม่เอา
มึงไปไปไปมึงทำอะไร
อ้วน
ออกไปมึงออกไปจากร้านกู
อ้วนใจเย็นอ้วน อ้วนใจเย็นไม่เอาไม่เอา
มึงออกไปจากร้านกู
ไม่เอาอ้วน
มึงออกไป
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
ออกไป คุณเป็นใครคุณเป็นใคร
ตำรวจตำรวจ
คุณเป็นใครออกไป
ตำรวจตำรวจอะไร
คุณเป็นใครออกไป ออกไปมึงเป็นอะไร
ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ไป
ทำร้ายร่างกายเหรอ
ออกไป ออกไปมึงเป็นใครมึงออกไป
ทำร้ายร่างกายเหรอ
มึงเป็นใคร
เอาเอายิงเอายิง
ถ่ายรูปไว้ด้วยถ่ายรูปไว้
ก็ทำร้ายลูกน้องผมผมยิง
โอ้ยนี่มึงบุกรุกบ้านกูมึงบุกรุกร้านกูนี่มึงจ่ายไว้เลยจ่ายไว้
ไปยิงเลยเอา เอาถือปืนถือปืนถือปืน
มึงบุกรุกร้านกู
เอาเข้ามาถือถ่ายรูปถ่ายรูป
มึงบุกรุกมึงบุกรุกร้านกูนี่ไป กูเป็นเจ้าของร้านดีกูเป็นช่างดี
ตัวนี้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพูดได้รู้เรื่อง
ถือปืนถือปืนข่มขู่
มึงไม่รู้เรื่องทีกูเป็นใครไม่รู้เลย
พูด
มึงจ่ายไว้เลยนะถือปืนถือปืนกูมึงถ่ายไว้
ถือปืน ถือปืนข่มขู่
โทรเดี๋ยวกูโทรแจ้งความ ไม่เอาเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกันแน่มึงเล่นกันแบบนี้เจอกันแน่เออมึงคอยดู
ไม่โทร ไม่โทรหนึ่งก็หนึ่ง
มึงเจอแน่มึงก่อน
โทรหนึ่งก็หนึ่งก่อน
เอาให้หนักใช้เอาให้หนัก
ใจเย็นใจเย็น
เอาให้หนักใช้เอาให้หนักเลยเดี๋ยว
คนใจเย็น
เฮ้ยทนหนึ่งก็หนึ่งเดี๋ยวเอาใครมีมือถือ
ถือปืนถือปืน
เดี๋ยวกูโทรเองเดี๋ยวกูโทรเองเดี๋ยวกูโทรเอง
ไม่มือออกมาแล้วนี่ ไม่ขึ้นอันนี้ด้วยขึ้นลำด้วยนะเมื่อกี้นี่เออ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวกูดู
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ถ่ายไว้หมดไหม
กูถ่าย
เรียบร้อย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เริ่มมี
เรียบร้อย
ไม่
ใจเย็นว่าใจเย็น
ไม่ยอมไม่ยอมนี่
มาฟ้องร้องไงหนัก
ใจเย็นใจเย็นดิ
เออผมไม่ยอมนะคุณบอกก่อน
แล้วกูเดี๋ยวไปโรงพยาบาลไปตรวจเออเนี่ย ขอดูเดี๋ยวเออขอดู
ใจเย็น
หลายเรื่องเลยเอาตอนรอบนี้
โอเคโอเคได้ได้
ได้แล้วเข้ามาในร้านนี่แบบนี้
กันหนึ่งครับ
ไม่มาถึงมาล็อกผมเลยนี่ผมไปอ่ะแล้วมึงรู้ไหมว่ากูใครกัน
อ่า พื้นที่หาดใหญ่ก็มี หายไหม
กูเป็นคนขายไม่ใช่เจ้าของร้านนี่กูช่าง
ที่อยู่ตำรวจภาคเก้ามันช่วยให้แต่ตัวมาเมื่อเช้า
ไม่ไม่ถูกต้องเลยแบบนี้ไม่ถูกต้องถ่ายไว้หมดก็ได้เดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่ พ่อค้าโวยวายช่วยแต่ตรวจมีไหม
เตอร์ปิดประตู ปิดไฟ
ที่ร้านไหน